สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์นั้น มีประสบการณ์การทำนายด้วยไพ่ทาโร่ชั้นสูง และโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง มากกว่า ยี่สิบแปด ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากกว่าหลายพันดวงด้วยกันนะครับ วันนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์จะมาทำนายดวงชะตาให้กับ ผู้ที่เกิดวันพุธประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์ขอออกตัวก่อนว่าการทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้น ไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลทั้งสิ้นนะครับ แต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกคนที่มีดวงเกิดภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นจะให้มีความแม่นยำเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่จะมีความแม่นยำประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากทุกคนที่เกิดภายในวันนี้นั้น ยังมีลักษณะการกระทำที่แตกต่างกันออกไป การสั่งสมบุญบารมีในชาตินี้ที่แตกต่างกันออกไป การใช้สีและอัญมณีในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะโง่เฮงที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไป การใช้เครื่องรางของขลังที่แตกต่างกันออกไป และลัคนาราศีตามเวลาที่เกิดแตกต่างกันออกไปอีกด้วย ดังนั้นหากคุณต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะก็ จะต้องโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์เท่านั้นนะครับ เพราะจะสามารถทำให้รับผลคำพยากรณ์ที่มีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ เนื่องจากสามารถเจาะจงดวงรายละเอียดเฉพาะรายบุคคลเพิ่มเติมมากขึ้น ตามลักษณะที่แตกต่างกันออกไปได้มากขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์ก็จะเริ่มทำการตั้งจิตเป็นสมาธิด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อที่จะทำการเลือกไพ่ทาโร่ออกมาจำนวน สิบ ใบ ให้กับผู้ที่เกิดในวันพุธประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Nine of Swords ไพ่ใบที่สอง The Emperor ไพ่ใบที่สาม The Lovers ไพ่ใบที่สี่ Ten of Pentacles ไพ่ใบที่ห้า Six of Swords ไพ่ใบที่หก Seven of Swords ไพ่ใบที่เจ็ด Ten of Swords ไพ่ใบที่แปด Four of Pentacles ไพ่ใบที่เก้า Five of Pentacles และไพ่ใบที่สิบที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Three of Pentacles เอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการทำนายดวงชะตาให้กับ ผู้ที่เกิดวันพุธ ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เหตุการณ์ในอนาคตสุขภาพของตัวคุณให้ระวังโรคปวดศีรษะปวดสายตาคิดมากนอนไม่หลับ เจ็บป่วยไม่สบาย ต้องดูแลสุขภาพให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ และต้องพยายามมองโลกในแง่บวกอย่าไปคิดมากเกินความเป็นจริง สุขภาพจะได้แข็งแรงแล้วก็ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ จะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นในอนาคตอายุมากกว่าตัวคุณลักษณะผิวขาวท้วมร่ำรวยมีอำนาจเป็นเจ้าคนนายคน เป็นลักษณะเจ้าคนนายคนหรือเจ้านายหรือชาวต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกล อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เข้ามานำเรื่องปวดหัวเรื่องหน้าที่การงานให้กับตัวคุณนะครับ หรือถ้าตัวคุณมีบิดาให้ระวัง อาจมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจจากบิดาหรือว่านำเรื่องเครียดมาให้ ก็ต้องเอาใจญาติผู้ใหญ่เพศชายให้มากขึ้นนะครับ พูดจาดีๆต่อกันการทะเลาะจะไม่เกิดขึ้นระวังการขัดแย้งเรื่องเงินทองผลประโยชน์บางอย่าง กับผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้ชายหรือ ญาติผู้ใหญ่เป็นผู้ชายในอนาคตต้องตกลงเรื่องเงินทองกันให้ดี จะได้ไม่เกิดการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์กันในภายหลังนะครับ ระวังขโมยขโจรขึ้นบ้านปิดประตูล็อกหน้าต่างให้ดีนะครับ และ ถ้าตัวคุณมีญาติผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงหรือผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถ ให้คำแนะนำปรึกษาช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดี มีแต่ความรักความจริงใจมอบให้ การทะเลาะมักจะไม่มีนะครับ ตัวคุณมักจะได้รับโชคลาภมาจากพี่น้องเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดนะครับ ถ้าเสี่ยงโชคด้วยตนเองก็จะไม่ได้ต้องให้พี่น้องเพื่อนสนิทบอกเลขให้ หรือหยิบให้อาจได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝัน หรือพี่น้องเพื่อนสนิทช่วยเหลือเรื่องฐานะการเงิน บางอย่างได้ทางใดทางหนึ่งนะครับ หยิบจับธุรกิจการเงินในอนาคตนะครับ มีแต่กำไรไม่มีขาดทุนเงินทองไหลมาเทมานะครับ มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้เงินก้อนใหญ่หรือมีโชคลาภทางใดทางหนึ่ง แต่เมื่อคุณได้เงินมาแล้วเนี่ย คุณก็ต้องมีเหตุต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปนะครับ เพราะว่ารายจ่ายก็มากขึ้นเป็นเงาตามตัวก็เรียกว่าได้มาเยอะก็จ่ายเยอะ จะมีการหมุนเงินก้อนใหญ่เพิ่มมากขึ้นกว่าในเดือนที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องประหยัดด้วยนะครับ อย่าใช้เงินเกินความเป็นจำเป็น ระวังของหายอย่าไปลืมวางของทิ้งไว้ที่ไหน แต่ว่าตัวคุณโชคดีตรงที่ว่ามีลูกค้าขาประจำเข้ามาอุดหนุนนะครับ ทำให้คุณเนี่ยยังได้รับการอุปถัมภ์เรื่องการเงินอยู่ในเดือนนี้นะครับ เพราะว่าลูกค้าของคุณดีเยอะนะครับ หรือถ้าตัวคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนัก หรือว่ามีญาติห่างๆเนี่ยช่วยเหลือเรื่องการเงินได้ดีในระดับปานกลางนะครับ และยังแสดงว่าอย่านำเงินไปลงทุนหุ้นส่วนกับใครในเดือนนี้นะครับ ระวังการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ในภายหลังได้ง่ายโดยเฉพาะบริวารที่มีฐานะต่ำกว่า เช่นคนใช้หรือว่า คนที่เป็นบริวารของคุณในวงงานนะครับ ที่มีฐานะต่ำกว่าเนี่ย อาจจะนำปัญหาขัดแย้งเรื่องเงินทองผลประโยชน์มาให้คุณในภายหลัง หรือว่า มีการขัดแย้งหักหลังเกิดขึ้นในอนาคต เช่นทะเลาะกันนะครับ อย่าใช้ลมต้องค่อยพูดค่อยจากันระวังสุขภาพของตัวคุณเองระบบเลือดลมภายในร่างกายนะครับ เจ็บป่วยไม่สบายได้ง่ายเดินทางขับรถขับลาไปไหนไม่ประมาทดีที่สุดนะครับ ขับรถช้าๆพกเครื่องรางของขลังติดตัวในระหว่างการเดินทางบ้าง หรือทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพหรือ ทำบุญด้วยการทำบุญปล่อยสัตว์ที่ใกล้จะตายแล้วนะครับ สิบตัวขึ้นไปจะดีมาก ช่วยส่งเสริมดวงชะตาได้ดีนะครับ และสุขภาพอีกอย่างหนึ่งของคุณในอนาคตระวังระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมไข้หวัดไม่สบายภูมิแพ้อากาศเล็กน้อยนะครับ มีเกณฑ์ได้เดินทางไปตากอากาศพักร้อนท่องเที่ยวกับบุตรหลานบริวารเด็กๆในอนาคตด้วยนะครับ ถ้าทุกคุณเดินทางไปกับบุตรหลานบริวารเด็กๆในอนาคตไม่มีอุบัติเหตุหรอกเดินทางได้ท่องเที่ยวปลอดภัยดี นะครับ แต่ถ้าตัวคุณเดินทางไปด้วยตัวเองคนเดียวเนี่ย เช่นขับรถคนเดียวอะไรแบบนี้คุณต้องระวังนะครับ ไม่ประมาทดีที่สุด และ เวลาเกิดปัญหาต่างๆขึ้นในชีวิตในเดือนนี้ขอให้เดินทางหนีออกจากปัญหาซะอย่าเอาตัวเองเข้าไปแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้น ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งอุปสรรคจะผ่านพ้นไปโดยอาศัยเวลาเป็นตัวแก้ ก็เรียกว่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองปีใหม่อะไรๆก็จะดีขึ้นกว่าในปีเก่าแล้วนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับบุตรหลานบริวารเด็กๆ เรื่องหน้าที่การงานก็ถือว่าดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรขัดแย้งต่อกันนะครับ มักจะเป็นปัญหาขัดแย้งเรื่องเงินทองผลประโยชน์ก็ให้คุณระวังเอาไว้ด้วยนะครับ นิดนึง ต่อไปในเรื่องของความรักนะครับทำนายว่านอนคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายไร้คู่เคียงกายนะครับ หรือต้องแยกอยู่เป็นการแก้เคล็ดอยู่ด้วยกันนานๆก็มักจะคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับ ทะเลาะกันบ่อย นะครับแย่งเตียงกันนอนเป็นบางวันเป็นการแก้เคล็ดได้ดีนะครับ หรือคุณชอบนำเรื่องเครียดมาบ่นให้คนรักฟังทำให้คนรักไม่ชอบคุณต้องเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสมีอารมณ์ขันให้มากกว่านี้ไม่งั้นคุณก็จะเป็นโสดนานนะครับ หรือคนที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยอย่านำเรื่องเครียดมาบ่นให้คนรักฟังมีอารมณ์ขันให้มากกว่านี้จะดีนะครับไม่อาจจะเป็นสาเหตุแห่งการทะเลาะได้นะครับ แล้วคุณก็อาจจะทำการบ้าน ไม่เพียงพอทำการบ้านไม่เก่งทำการบ้านน้อยไป นะครับทำให้บกพร่องเรื่องบนเตียงเรื่องบนเตียงไม่ผ่านก็ทำให้มีปัญหาในชีวิตคู่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเก่งเรื่องบนเตียงทำการบ้านเนี่ยได้ขาดด้วยแล้วก็ ถ้าตัวคุณมีโชคกับผู้ชายผิวขาวทวงเข้ามาเป็นลักษณะชาวต่างชาติหรือเป็นผู้ชาย คนไทยที่ร่ำรวยมีอำนาจเป็นเจ้าคนนายคนอายุมากกว่าเนี่ยนะครับ ก็ต้องแยกกันอยู่เป็นการแก้เคล็ดไม่งั้นมันก็จะไปกันไม่ค่อยจะได้หรือว่าคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องในเดือนนี้นะครับแต่ว่าเดือนนี้รักใครชอบใครคนรักแนะนำโชคลาภมาให้ได้นะครับหรือว่าส่งเสริมเรื่องฐานะการเงินได้ ทางใดทางหนึ่งนะครับและ มีความรักความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้งได้นะครับ มีความรักที่สดใสสมบูรณ์รอคอยตัวคุณอยู่คือคนรักเนี่ยเอาใจเก่งปรับตัวเก่งแต่ว่าตัวคุณนั่นแหละชอบนำเรื่องเครียดมาบ่นให้คนรักฟังเพราะฉะนั้นต้องปรับที่ตัวคุณเองแล้วคุณอาจจะนำปัญหาเรื่องการเงินมาบ่นให้คนรักฟังด้วยทำให้คนรักขัดแย้งเรื่องเงินทองของคุณ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องตกลงเรื่องเงินทองของคนรักให้ดีรายจ่ายในครอบครัวนะครับจะได้ไม่เกิดการขัดแย้งกันในภายหลัง แล้วก็รักใครชอบใครอย่าเจ้าชู้ให้มากนักนะครับรักเดียวใจเดียวอย่าคบซ้อน ไม่งั้นอาจทำให้คนรักเข้าใจผิดได้แล้วก็ไม่มีความมั่นใจในตัวคุณนะครับ บางคนอาจไปเที่ยวกลางคืนได้พบรักที่ถูกใจ นะครับแต่ก็ต้องแยกอยู่เป็นการแก้เคล็ดหรือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบ ฉาบฉวยประมาณนั้นเป็นต้นนะครับ ก็เป็นความรักที่เชื่อถือไม่ได้ถ้าคุณไปเที่ยวกลางคืนอะไรแบบนั้นแล้วก็ไปเจอคนรักที่ถูกใจ อาจจะเป็นความรักแบบ one night stand ก็ว่าได้เช่นมีความรักกันแบบลึกซึ้งแต่ก็ไม่ได้เป็นความรักที่จริงจังอะไรด้วยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ควรรักเดียวใจเดียวแล้วก็ป้องกันตัวอยู่เสมอด้วยนะครับ เพราะสมัยนี้โรคภัยก็มีเยอะไม่งั้นคุณอาจจะเจ็บป่วยทางด้านร่างกายได้แล้วก็ ตกลงเรื่องเงินทองของคนรักให้ดีนะครับแล้วก็รักเดียวใจเดียวแสดงความรักเดียวใจเดียวออกมาให้มากกว่านี้ คนรักถึงจะเชื่อถือในตัวคุณและแสดงความเป็นผู้นำออกมาให้มากกว่านี้เพราะคนรักชอบคนที่เก่ง เป็นผู้นำพึ่งพาตัวเองได้นะครับ ต้องแสดงจุดนี้ออกมาให้เห็นมากกว่านี้เสน่ห์ของคุณก็จะมากขึ้น ก็จะทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ดีเรื่องของความรักนะครับ ดังนั้นก็ขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธ ประจำเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์ผลิตคลิปการทำนายการกุศลดีๆแบบนี้เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับตัวคุณดีขึ้นในทุกๆเรื่องด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนาและตั้งใจเอาไว้เลยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ